ดวงชะตาที่มีจุดเจ้าชะตาอยู่ในเรือนอริมรณวินาศนะคะ เวลาที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจรเสียเข้าไปในเรือนอริมรณวินาศดวงจะไม่ตกนะคะ เพราะว่ามีจุดเจ้าชะตาที่สำคัญตั้งรับอยู่ จุดเจ้าชะตาต่างๆ มีทั้งหมด 6 จุดก็คือลัคนา ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวพฤหัสบดี ตนุลัคน์และตนุเศษค่ะ อย่างดวงของอาจารย์เนี่ยนะคะ มีจุดเจ้าชะตาสำคัญตั้งรับในเรือนมรณะก็คือดาวจันทร์นะคะ ตอนที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันตกมรณะตอนปี 2542 อ่ะ ดวงของอาจารย์ปีนั้นน่ะดีนะคะ แทนที่จะตก เพราะว่ามีดาวจันทร์ตั้งรับอยู่ปีนั้นเนี่ย คุณพ่อสามารถขายบ้านที่ตรงบางรักได้นะคะ แล้วมาซื้อบ้านเดี่ยวหลังใหม่ตรงสมุทรปราการ ดาวพฤหัสบดีในดวงอาจารย์คือพันธุหมายถึงบ้านนะคะ ทีนี้แสดงว่าบ้านใหม่ของอาจารย์เนี่ยมันไม่ใช่ราศีธนูเหมือนในพื้นดวงแล้ว บ้านใหม่ของอาจารย์เนี่ยเป็นราศีเมษนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีในปีนั้นเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือตัวอย่าง อย่างในปีนี้เนี่ยดาวพฤหัสบดีตกวินาศของลัคนาเมษ บางคนเนี่ยดวงไม่ตก เพราะว่าเขามีตนุเศษหรือว่าจุดเจ้าชะตาสำคัญไปอยู่ที่มีนหรือกันนะคะ ดวงเขาก็เลยดี เขาก็เลยไม่ดวงตก เนี่ยเป็นข้อดีของการที่มีดาวจุดเจ้าชะตาสำคัญเนี่ยไปอยู่ในเรือนอริมรณวินาศนะคะ ดวงของอาจารย์เนี่ยตอนที่ดาวพฤหัสบดีตกมรณะนะไม่มีญาติเสียเลยนะคะ มีแต่เรื่องดีๆก็คือได้บ้านใหม่ที่สมุทรปราการ แล้วก็สอบเข้าปริญญาโทที่จุฬาได้ แต่ว่าดวงของอาจารย์เนี่ยเสียตอนที่ดาวเสาร์อะค่ะมันเข้ามาทับพฤหัสบดีเดิมที่ภพพันธุที่ราศีธนู ปีนั้นเนี่ยคุณแม่เสียนะคะ แล้วก็คุณพ่อเสียตอนที่ดาวพฤหัสบดีมันเข้าไปที่ราศีตุลนะคะ มันทำมุมเป็นมรณะกับอาทิตย์ของอาจารย์นะคะ ที่ราศีมีน อาทิตย์นี้ก็เป็นจุดเจ้าชะตาสำคัญ แสดงว่าดาวอาทิตย์ของอาจารย์เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็ง มันก็เลยเป็นจุดเจ้าชะตาสำคัญที่คุณพ่ออาจารย์มาเสียตอนดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันทำมุมมรณะกับดาวอาทิตย์นะคะ เนี่ยบางทีดาวพฤหัสบดีเนี่ยไม่ต้องตกอริมรณวินาศเนี่ยญาติก็เสียถ้าเกิดมันไปสัมพันธ์กับจุดเจ้าชะตาสำคัญของเราค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าญาติผู้ใหญ่คนนั้นน่ะเขาอ่ะเป็นจุดเจ้าชะตาสำคัญของเราที่จุดไหนนะคะ อย่างคุณแม่เนี่ยน่าจะเป็นดาวพฤหัสบดีเกษตรปทุมเกณฑ์อยู่ที่เรือนพันธุคุณพ่อน่าจะเป็นดาวอาทิตย์ที่ราศีมีนนะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งอุจจาวิราชด้วยนะคะ เนี่ยนะคะก็คือตัวอย่างดวงค่ะ นักเรียนลองดูนะคะ สงสัยตรงไหนถามได้ค่ะ